สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเลขดับกันครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเก้นะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้เจ็ดทุกท่านได้เจ็ด สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์คำนวณได้สี่ ก็ผ่านนะครับหวยออกศูนย์ศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณดับบน ดับบนงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้สามนะครับ สำหรับแนวทางดับบนของอาจารย์งวดก่อน ได้หกหลุดไปนะครับ ดับหลุดทุกท่านงวดที่ผ่านมาหวยออกเก้าหกสอง ต่อมาก็หลักร้อยไม่มีของแอดดาวนะครับ ตัวแรกของอาจารย์คำนวณได้แปดครับตัวสองได้เก้า แล้วก็สูตรเดิมได้ศูนย์ทุกท่าน ตามนี้นะครับตัวแรกได้แปดตัวสองได้เก้าสูตรเดิมได้ศูนย์ ต่อมาก็ดับหลักสิบของแอดจิรนันท์ งวดที่ผ่านมาได้สองผ่านนะครับหลักสิบก็คือเลขหกนะครับสำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขเก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางดับหลักสิบ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับร้อยกับดับสิบนะครับ ดับร้อยงวดใหม่ของอาจารย์ได้หกนะครับ แล้วก็ดับสิบงวดใหม่ได้ศูนย์ งวดที่ผ่านมาดับหลุดทั้งสองเลยนะครับร้อยของอาจารย์คำนวณได้เก้า แล้วก็สิบคำนวณได้หกนะครับ หรือออกเก้าหกสอง ต่อมาก็ดับหลักสิบสูตรนี้ของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่ง ก็ผ่านนะครับหวยออกเก้าหกสองงวดใหม่ได้หนึ่งทุกท่านได้หนึ่ง ตามนี้นะครับดับหลักสิบสูตรนี้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับสิบหน่วยนะนะครับของแอดมีตังนะครับ แอดมีตังคำนวณได้หนึ่งทุกท่านวันที่ก็อยู่ด้านล่าง ถัดมาจะเป็นแนวทางดับล่างของ Apple นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนของอาจารย์คำนวณได้สามนะครับ ชอบสูตรไหนตามของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็ผ่านทุกท่าน ใบนี้แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ ดับล่างสูตรนี้ได้เลขสี่ทุกท่าน หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด ถัดมาก็ดับล่างสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลขหกนะครับได้เลขหก วันที่อยู่ด้านบนนะครับอีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดนาคิโน ต่อมาครับใบนี้จะดับเลขชุดล่างนะครับ ในทางของอาจารย์ก็ตามนี้ทุกท่าน ดับเลขชุดล่าง ใบนี้จะเป็นแนวทางดับสิบหน่วยบนนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่ง ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ วันที่ก็อยู่ตรงนี้ครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางดับสิบรักแรกพบของป้าแมวนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านงวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขหก ต่อมาก็ดับสิบดอกแก้วนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ได้เลขสามทุกท่านดับหลักสิบสูตรนี้ ถัดมาก็ดับหน่วยบนดอกชบา งวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับคำนวณได้เลขสอง งวดใหม่ได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ แนวทางของป้าแมวนะครับดับหน่วยบนดอกชบา ต่อมาก็ดับบนนะครับสูตรนี้ของแอดราชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขแปดก็ผ่านนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด แนวทางดับบนไทยนะครับ ดับบนอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้งวดที่ผ่านมาได้เลขหนึ่ง ก็ผ่านนะครับสำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้เลขสี่ทุกท่าน แนวทางของแอดรัชนกมีโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเป็นต้นนะครับคำนวณได้เลขสามทุกท่านได้เลขสาม ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขสองนะครับได้เลขสอง หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด ใบนี้ดับล่างของแอดนันนะครับงวดใหม่คำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่านอยู่ด้านล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขสองก็ผ่านนะครับหวยออกศูนย์ศูนย์ ใบนี้แนวทางดับล่างของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขเจ็ดก็ผ่านนะครับ สำหรับงวดใหม่ครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดอาจารย์คำนวณได้เลขเก้า ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ทุกท่านดับล่างทุกหลักสูตรนี้คำนวณได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้า ใบนี้ดับหลักร้อยของอาจารย์งวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับอาจารย์คำนวณได้เก้ากับเจ็ด สำหรับงวดใหม่ได้หกกับเก้านะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด ในทางดับหลักร้อย ต่อมาก็ดับบนทุกหลักของอาจารย์คำนวณได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้า งวดที่ผ่านมาได้เลขสี่ ก็ผ่านนะครับหวยออกเก้าหกสอง ใบนี้ดับบนของอาจารย์ได้เลขสามนะครับได้เลขสาม งวดที่ผ่านมาได้เลขห้าทุกท่าน ต่อมาครับดับหลักร้อยอมตะ งวดใหม่คำนวณได้เลขสี่นะครับคำนวณได้เลขสี่ สำหรับงวดที่ผ่านมาได้เลขหก ก็ผ่านนะครับหวยออกเก้าหกสอง ต่อมาครับดับล่างของอาจารย์ยาทิพย์ คำนวณได้เลขสามนะครับคำนวณได้เลขสาม มาด้วยกันก็ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลขเก้าทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนครับหนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็ดับคู่ตรงล่างสิบชุดนะครับ งวดใหม่ก็อยู่ล็อกนี้นะครับทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลดับคู่ตรงบนสิบชุดนะครับ ใบนี้ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ คำนวณได้เลขห้านะครับได้เลขห้า ต่อมาก็ดับสิบบนนะครับคำนวณได้เลขสอง ดับบนทุกหลักคำนวณได้เลขเก้านะครับ แนวทางของแอดพิมมี่ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด ถัดมาก็แนวทางของแอดชนะพลนะครับเลขไม่น่ามาล่าง ของอาจารย์คำนวณได้เก้านะครับได้เก้า แล้วก็ไม่น่ามาบนของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดนะครับ ใบนี้ไม่น่าวางหลักร้อยของอาจารย์ได้สี่กับเก้านะครับไม่น่าวางหลักร้อย ไม่น่าวางหลักสิบของอาจารย์ได้สามกับหกนะครับ ใบนี้ไม่น่ามาหลักหน่วยบนนะครับไม่น่ามาหลักหน่วย อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้า ต่อมาก็แต้มไม่น่ามาล่างนะครับแต้มล่างไม่น่ามาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้แต้มเจ็ดนะครับ ใบนี้คู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับอาจารย์คำนวณได้แต้มสาม ต่อมาครับดับหลักร้อยมาแมราศีกัน อาจารย์คำนวณได้เลขสามนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขศูนย์ก็ผ่านนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางดับ สิบล่างสูตรห้านะครับของแอดปุ้ย อาจารย์คำนวณได้เลขแปดนะครับอยู่ด้านล่าง ใบนี้ครับดับสิบล่างสูตรหก อาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ ต่อมาก็ ดับหน่วยล่างสูตรสี่ อาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดงวดที่ผ่านมาได้เลขสอง ใบนี้ดับ หน่วยล่างสูตรสามนะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขห้าก็ผ่านหวยออกศูนย์ศูนย์ ต่อมาครับใบนี้ดับสิบล่างสูตรหนึ่ง อาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ งวดที่ผ่านมาได้แปดนะครับ ต่อมาครับดับล่างสามสิบหกชุดของอาจารย์ธนกร วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด ต่อมาก็ดับบนสามสิบสองชุดนะครับ วันที่อยู่ด้านบนทุกท่านแนวทางของอาจารย์ธนกรนะครับดับบนแล้วก็ดับล่าง ต่อมาครับรับประทานล่างของ เอส โอ ยู นะครับห้าศูนย์รูดไปจนถึงห้าเก้า มาด้วยกันก็รับประทานบนนะครับสองศูนย์รูดไปจนถึงสองเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางดับบนรอนอของอาจารย์ฉลง เจ เค นะครับคำนวณได้เลขแปดครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่ ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขสาม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ